เขาชวนเราลงทุนมุดอรอบะห์ ฟังให้ดีนะครับ เขาเนี่ยชวนเรา ทำการลงทุน เป็นกองทุนมุดอรอบะห์ เราลงไปหนึ่งล้านบาท เขาก็ให้ผลกำไรกับเราปีละ สองหมื่นสี่ ฟังให้ดีนะ อ่าปีละสองหมื่นสี่ เราลงทุนเนี่ยนะ อ่าเขาชวนเราเนี่ยนะมาทำธุรกิจกองทุนมุดารอบะห์ อ่า ทีนี้เนี่ยเราก็ลงทุนไปล้านหนึ่ง เขาก็แบ่งสรรกำไรให้กับเราปีละสองหมื่นสี่ อ่า ปีปีที่ผ่านมาก็สองหมื่นสี่ได้กำไร ไอ้ทุนเราก็ยังเหลือล้านหนึ่งอยู่ตรงนั้นแหละไอ้นั้นที่เขาแบ่งให้คือกำไรปีนี้ก็ได้แล้วสองหมื่นสี่เหมือนกัน อ่า ฟังให้ดีนะครับ ทีนี้ แต่ตอนโควิด ตอนโควิด ธุรกิจซบเซา ฟังให้ดีนะครับ ตอนโควิด <coughs> ธุรกิจซบเซา สองปี คนบริหารแจ้งว่า ซบเซา ไม่ได้ลงทุนไม่ได้ทำอ่าไม่ได้ ไม่ได้ทำธุรกิจ เขาก็เลย หักเงินของเรา เงินของเราที่เราไปฝากนั่นแหละล้านหนึ่งนะเขาก็ให้เขาก็เลยหักต้นทุนของเราที่เราไปฝาก หักของเราไปสองแสนบาท หักไปสองแสนนะครับพี่น้อง เขาถามว่าแบบนี้ได้ไหม อ่า อันนี้ปากจากนักลงทุนที่ถูกเขานั่นนะชักชวน เขาถามด้วยปากด้วยวาจาด้วยลิ้นเราก็ฟังอย่างตั้งใจ เพราะเรากลัวว่าจะตอบในรายการกลัวจะผิด สิ่งที่เขาเล่าแบบนี้พอเราฟังไม่ดีเราไปว่าแบบอื่น ไม่ได้นะครับ อ่าเขาเล่ามาแบบไหน เราก็ ว่าไปตามที่เขาเล่าแบบนั้น อ่าและคนที่เล่านั้นเป็นคนที่น่าเชื่อถือ อ่าคนไม่ใช่ขี้ฮกไม่ใช่ขี้ปลิ้น ฮ่าเป็นคนที่น่าเชื่อถือ เอาละครับพี่น้องพี่น้องฟังนะครับ เขาถามเมื่อกี้เนี่ย ลงทุนมุดอรอบะห์ล้านหนึ่ง ให้กำไรปีละสองแสนสองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่ ฮะ ถ้านับเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ ต่อปีไม่ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำได้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่น สองหมื่นสี่ ถ้า สามเปอร์เซ็นต์ ล้านหนึ่งต้องได้ สามหมื่น นั่น สามเปอร์เซ็นต์ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องได้แสนหนึ่ง อ่า ทีนี้ ที่เขาอยากจะรู้มากเนี่ย สองปีที่ผ่านมา โควิด เป็นโรคติดต่อที่ทุกคนรู้ทุกคนทราบ บางคนฉีดห้าหกเข็มก็มี แต่ก็ไม่พ้นเป็นโควิดอยู่ดีนั่นแหละ <laughs> บางคนไม่ฉีดไม่เป็นก็มี แต่ประเด็นที่เขาถามนี่เมื่อไม่มี การเคลื่อนไหวเห็นเขาแจ้งมาว่าไม่ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการ ทำธุรกิจเพราะ มันซบเซา เขาก็เลยหักเงินของเรา สองแสนกลายเป็นต้นทุนของเราเหลือแปดแสนแล้วทีนี้ ที่เขาอยากทราบเนี่ย เขาทำแบบนี้เนี่ยตามหลักศาสนาได้ไหม ถูกต้องหรือไม่ใช้ได้หรือไม่ อัลลอฮุอักบัรเราฟังแล้วเราก็ ใจเรานี่ หด อ่า หดเหี่ยวเลยนะครับ ใจเราแป้วด้วยซ้ำ ไม่ใช่เงินเราแต่เงินพี่น้องเรา อ่าและคนที่หักของเขาก็ไม่ใช่เราก็พี่น้องเราเองนั่นแหละ อ่า แต่เป็นพี่น้องที่เหลี่ยมจัด พี่น้องที่เต็มไปด้วยความละโมบ แบบนั้นเขาไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกว่ามุดอรอบะห์ นั้นเขาเรียกว่ามุดอรอบะ ไอ้นั้นมันบาปนะครับ ฮารามนะครับ นั่นไม่ใช่มุดอรอบะห์นั่นมุดอรอบะบาปนะครับ สองประเด็นที่ฮารามหนักหนึ่งไปหักของเพื่อน สองแสนนั้นติดฮักกุลอาดัมถ้าไม่คืนกลับไม่จ่ายกลับ ต้องไปจ่ายในวันอาคิเราะห์นะครับนั่นติดฮักกุลอาดัม ประเด็นที่สอง ลงทุนล้านหนึ่ง กำไรสองหมื่นสี่ และสองหมื่นสี่ทุกปี มีเหรอมุดอรอบะห์ความเป็นจริงของมุดอรอบะห์เป็นอย่างนี้เหรอ การค้าขายธุรกิจมันเป็นอย่างนี้เหรอ จริงๆเป็นอย่างนี้เหรอค้าขาย แบบนี้มาระบบดอกเบี้ยครับ ถ้ากำไร มันจะไม่ตายตัว ลงทุนล้านหนึ่ง บางทีปีปีนั้นกำไรสองแสน และทุนนั้นยังคงเหลือกำไรแบ่งกันแล้ว เอาทุนเดิมนั่นแหละล้านหนึ่งทำทำต่ออีกธุรกิจ พอปีหน้าอาจจะกำไรสองแสนห้าหรืออาจจะลดเหลือแสนห้า ไม่มีหรอกครับกำไรมันเท่าเดิม ปีนี้ก็ได้กำไรสองหมื่นสี่ปีหน้าก็สองหมื่นสี่อีกปีนึงก็สองหมื่นสี่ไม่มีหรอกครับ ไอ้นั้นไม่ใช่มุดอรอบะห์ไอ้นั้นมุดอรอบาป ไอ้นั่นมันบาปไอ้นั่นมันฮาราม เข้าใจนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ระบบการทำมาหากินของคนสมัยนี้ อ่า ปลายลิ้นเนี่ยกลัวอัลลอฮ์ ปลายลิ้นสุนนะห์นบีปลายลิ้นอายัดอัลกุรอานปลายลิ้นอิสลาม โอ้แต่การกระทำน่ากลัวน่าอเนกอนาถจริงๆนั่นคือการปลิ้นของเขาชัดๆการปล้นของเขา อ่าปล้นแบบต่อหน้าต่อตาเลยแล้วนั้น พี่น้องครับ มุดอรอบะห์การค้าขายพี่น้องครับการลงทุน ถ้าคนอื่นลงทุนเราลงแรง กำไรเท่าไหร่แบ่งสอง ไอ้คนนู้นอยู่สบายไม่ต้องทำเราเหนื่อยอยู่คนเดียว ก็ใช่ เพราะเราแค่ลงแรงเราไม่ต้องลงทุนสักบาท เข้าใจไหมล่ะ เราลงแรงคนนู้นลงทุน อ่ากำไรแบ่งเท่ากัน ถ้าเราไปงุบงิบกำไรจริงแสนห้าเราพับใส่กระเป๋าแล้วห้าหมื่นไปบอกเขากำไรแสนหนึ่งก็แบ่งกันหมื่นห้า ไอ้นั่นก็ฮาราม เข้าใจนะครับ และการค้าขาย มันอาจจะขาดทุนก็ได้ อ่าและมันอาจจะกำไรน้อยก็ได้อาจจะกำไรมากก็ได้ เล่นคุณฟิต กะเกณฑ์ชัดเจนปีละสองหมื่นสี่ไอ้นั่นไม่ใช่มุดอรบะห์ไอ้นั่นมุดอรบะห์ไอ้นั่นดอกเบี้ยชัดเจน อ่า นี่แหละครับพี่น้อง น่ากลัวจริงๆและพวกลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันหากินกันแบบนี้แหละ อ่านี่มันหลอกของคนนู้นที อันนี้มันอ่ามันปลิ้นของคนนี้สองแสน อ่าถ้ามันปลิ้นสักร้อยคนนะ มันได้เท่าไหร่อ่ะ สิบคนมันก็ได้สองล้านแล้ว ร้อยคนล่ะมันก็ได้ยี่สิบล้าน อ่า ทีนี้พอมันได้ยี่สิบล้านต่อคนทั้งประเทศจะด่ามันไอ้พวกนี้มันหน้าด้านมันไม่รู้จักอายหรอกครับ อ่ามันทำเป็นเฉยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นี่คือความจริงนะครับ อ่าคนเหลี่ยมจัดในยุคปัจจุบันนี้ หน้าด้านหน้าทนหน้าหนาจริงๆ อ่า กระเบื้องห้าห่วงก็ห้าห่วงและ เจอประเภทนี้ ไม่รู้ไอ้สิบห้าห่วงหรือเปล่าหน้ามันหนากว่าซะอีก เขาไม่รู้จักอายหรอกครับ ฮะแต่พวกนี้มันกลัวไม้หน้าสาม บาปมันไม่กลัว เพื่อนด่ามันไม่สนใจ ฮะแต่เพื่อนตีกับไม้หน้าสามมันมันวิ่งห่างจุกตูดแล้ว นี่คือความจริงนะ อ่าคนเหล่านี้หน้าด้าน ไม่กลัวบาปไม่กลัวกรรม นรกของมันอยู่แค่ปลายลิ้น หัวใจของมันสกปรกโสโครกยิ่งกว่าอะไรซะอีกน่ากลัวนะครับอาอูซุบิลลาฮิมินซาลิก <coughs> คุณไปหักของเขาได้ยังไง อ่า นั่นขนาดคนที่ทำนั้นนะสารบานซะใหญ่โตนะ <laughs> ตำแหน่งซะใหญ่โต นั่นเลยครับ นั่นแหละอุลามะพาณิชย์เขาเรียก อุลามะอุซูอุลามะอุดดุนยานั่นเลยครับพี่น้อง ในยุคอาคิรซามานนี้ ฮะ อุลามะสมัยอุลามะแบบนี้เนี่ยประเภทนี้จะเกิดขึ้นเยอะ เนี่ยเราต้องระวังถ้าเราไม่เรียนเราไม่มีพื้นฐานความรู้ เราอาจจะต้อยต้อยต้อยตามหลังอุลามะอุลามะพาณิชย์เหล่านี้แหละ อ่า นี่คือพูดกันตรงไปตรงมานะ ไม่รู้จะอ้อมไปทางไหนไม่ไม่รู้จะอ้อมไปทำไม อ่า ฉะนั้นคำถามที่ท่านถามเมื่อกี้เนี่ย อ่า ว่าเขาให้เราลงทุนกองทุนมุดารอบะห์เนี่ย อ่าเราลงทุนล้านหนึ่งเขาให้สองหมื่นสี่ ต่อปี แต่พอพอโควิดที่ผ่านมาหักของเราสองแสน เขาถามว่าแบบนี้ได้ไหมในอิสลามฮารามเด็ดขาดฮารามล้านเปอร์เซ็นต์ ฮารามทั้งสองกรณี อ่าฮารามในแง่ตัดของเพื่อนสองแสน ฮารามที่ไปแพ็คปีละสองหมื่นสี่ อ่า พี่น้องครับเราพูดตามความเป็นจริง เราขายของ พรุ่งนี้เราจะขายเท่าไหร่เราจะขายออกได้ตังค์เท่าไหร่เรารู้ไหมล่ะ ไม่มีทางรู้ อ่า ยิ่งทั้งเดือนยิ่งไม่รู้เลย ยิ่งทั้งปียิ่งแล้วใหญ่ไม่รู้เลย อันนี้อะไรแพ็คเรียบร้อยเลย ปีละสองหมื่นสี่ <laughs> นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก อ่าจาก จากด้วยสาเหตุหัวใจที่แสนจะสกปรกเลยไม่แปลกอาเกดะห์เป็นอาเกดะห์มุซังไม่แปลก ไม่แปลกที่มีอาเกดะห์เป็นมุจัสซิมะห์ที่พระองค์อัลลอฮ์อยู่เหนือบัลลังก์ห้าร้อยปีไม่แปลก เพราะใจมันสกปรกเลือเฮ ไม่แปลกหรอกที่เป็นมุจัสซิมะห์ อ่า